สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่อง Por Practice นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันอะไรเอ่ยทายมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลานะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ เข้ารับ การสมัครบรรจุข้าราชการนะครับ รุ่นพยาบาล Covid นะครับ วันนี้โอ้ ตบมือ รอมานานแล้วนะครับ <laughs> ก็ทำงานมาเข้าปีที่สามแล้วนะวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับ ที่แบบ รัฐบาลนะครับก็ให้ ตำแหน่งมานะครับในการบรรจุข้าราชการนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับใครหลายคนที่แบบอยู่โรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ แล้วก็คือเป้าหมายจุดหลักเป้าหมายประสงค์หลักเลยคือ รอวันนี้นะครับ คือวันที่เราได้รับการบรรจุนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็ เขานัดเก้าโมงนะตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไป กรอกข้อมูลใบสมัครก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมา อธิบายแล้วกันนะครับว่า ขั้นตอนในการสมัครนะครับ บรรจุข้าราชการเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีรอบที่สองนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสมัครเข้ารับการบรรจุข้าราชการนะครับ รุ่น Covid นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครนะครับ ว่าใช้อะไรในการสมัครบ้างนะครับ คุณสมบัติแล้วก็ ตำแหน่งไหนควรสมัครหัวข้อไหนนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชม บรรยากาศในงานกันนิดนึงนะครับ
ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข้ารับราชการเป็นกรณีพิเศษนะคะ แล้วก็ใช้ได้ครั้งนี้ครั้งเดียว นะคะ ก็คิดว่าเป็นความโชคดีของพวกเราค่ะ ก่อนอื่น วันนี้จะได้ชี้แจงเรามีเวลาที่นี่ครึ่งวัน เพราะช่วงบ่ายก็จะมีประชุมเรื่องอื่น ถ้า ส่งไม่ทันครึ่งวันก็ให้ไปส่งที่ห้องกลุ่มทรัพยากรบุคคลที่ห้องห้าหนึ่งศูนย์นะคะ แต่ถ้า จะให้ดีจะให้เรียบร้อยไปทางตามแผนดำเนินการของตามที่ กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเราก็ต้องให้เสร็จสิ้นภายในครึ่งวันนี้นะคะ
ต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยรัฐมนตรี โดยท่านรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ใช้กรณีเนื่องจากว่าเห็นว่าพวกเราเนี่ยช่วยกันร่วมมือมือร่วมแรงใจกันในการจัดการโควิดทำให้รัฐบาลเอ่อให้เอ่อในส่วนของ เขาเรียกว่าตำแหน่งมานะครับเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยทุกผมเชื่อว่าทุกคนช่วยกันดูแลโควิดทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่ไหมครับมีใครไม่ได้ดูแลโควิดดูแลโควิดบ้างในนี้
อ๋อ
ไม่นะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยโรงพยาบาลเราก็เป็นเราก็สามารถบริหารจัดการ
ครับก็ดูจบกันไปแล้วใช่ไหมครับเป็นไงกันบ้าง คลือคลืนกันดีใช่ไหมครับ ให้ทายมาบุคลากรวันนี้นะครับทั้งหมดประมาณกี่คนนะครับที่ว่าได้รับการแต่งตั้งมาสมัครให้บรรจุนะครับติ๊กตอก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  ประมาณหนึ่งร้อยสิบท่านเลยนะครับที่ว่า อ่ามา ห้องประชุมณวันนี้นะก็เป็นรุ่น แรกนะครับที่ว่าได้รับการบรรจุถึงหนึ่งร้อยสิบท่านแล้วก็เป็นรุ่นเดียวนะครับคือรุ่น Covid ปีนี้นะครับก็ถือว่า โควิดก็ยังมีข้อดีนะครับในการ ในการช่วยบุคลากรทางการแพทย์นะครับให้เพิ่มกับศักยภาพแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับความตั้งใจในการทำงานมากขึ้นนะครับก็ ถือว่า เป็นวันที่แบบหลายๆคนก็รอคอยเหมือนกันนะครับซึ่งจะแต่งตั้งนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนปี สองห้าหกสาม นี้ที่จะมาถึงนะครับก่อนที่จะแต่งตั้งเราก็จะมีการสอบสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี สองห้าหกสาม นะครับ ซึ่ง การตอบคำถามนี้น่าน่าจะเกี่ยวกับ เราช่วยเหลือ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเนี่ยยังไงกันบ้างนะครับก็ให้ลองคิดคำตอบดูแล้วกันนะว่าเรามีส่วนช่วยเหลือนะครับว่าทำอะไรบ้างในการแก้ไขสถานการณ์โควิดนี้นะครับประมาณนั้นนะ หลักๆเลย ซึ่งนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับที่ เขาให้ กรอกวันนี้นะพี่เจ้าหน้าที่ให้กรอกวันนี้ก็จะมีสามใบด้วยกันนะครับเป็นสามหน้าหน้าหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ วัตถุประสงค์นะครับในการบรรจุนะครับมันจะมีสามมันจะมีหนึ่งข้อสองข้อนะครับข้อหนึ่งคือ เหตุผลที่เราเลือกบรรจุนะครับสองคือเราไม่ประสงค์ที่จะบรรจุนะครับซึ่ง ไม่มีคงไม่มีใครตอบข้อสองนะก็มีให้เลือกแบบบรรจุหมดเลยนะครับแต่ว่าบรรจุนะมันจะมีสามหัวข้อย่อยด้วยกันก็คือหัวข้อสำหรับ ตำแหน่ง ลูกจ้างประจำนะครับแล้วก็ตำแหน่งพนักงานราชการแล้วก็ตำแหน่งพนักงานกระทรวงครับซึ่งสิทธิประโยชน์เนี่ยจะได้ไม่เท่าเทียมกันนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกข้อไหนนะครับมันจะมีให้เลือกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่ก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หน้าที่สองนะครับจะเกี่ยวกับ ประวัติการทำงานของเรานะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ประวัติการศึกษาเกรดเฉลี่ยพวกนี้นะครับแล้วก็หน้าที่สามเกี่ยวกับ ความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็ เราช่วยเหลือ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเนี่ยเราช่วยแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับก็มีให้กรอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากรอกเสร็จนะครับจะมีอีกใบหนึ่งนะครับสำหรับ ทำให้เกี่ยวกับการลาออกจาก ตำแหน่งเก่านะครับเขาจะให้ใบยื่นลาออกมานะครับเพื่อที่จะ รอรับตำแหน่งใหม่ก็คือเป็นข้าราชการนะครับ ซึ่งหลักฐานในการเตรียมนะครับสำหรับ บรรจุข้าราชการนะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือ ใบรับรองแพทย์นะครับก็คือออกจากโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นนะครับสองนะครับก็คือ สำเนาบัตรประชาชนของตัวเองนะครับแล้วก็ เขียนด้วยว่าหลักฐานถูกต้องนะครับรับรองสำเนานะครับสามก็คือใบประกอบวิชาชีพนะครับรับรองสำเนาให้ถูกต้องด้วยนะครับสี่นะครับก็คือใบปริญญาบัตรนะครับที่ทางมหาลัยหรือทางวิทยาลัยเขาให้มานะครับเวลาเราจบนะครับห้านะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ อย่าลืมรูปถ่ายนะครับหนึ่งนิ้วนะครับในการสมัครสอบนะครับถ่ายมาเยอะเลยประมาณครึ่งโลหนึ่งโลก็ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เยอะในการสอบนะครับแล้วก็การสมัครสอบนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่ ดีๆนะอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับ ใครหลายๆคนที่แบบตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอมานานแล้วนะครับบางคนแบบรุ่นน้องเพิ่งจบมาปีนี้นะเพิ่งจบมาทำงานประมาณเข้าปีหนึ่งนะก็แบบได้บรรจุเลยนะครับบางคนสองปีได้บรรจุนะครับส่วนพี่ก็สามปีนะครับได้บรรจุเลยครับถือว่า ไม่ ไม่ช้านะครับแล้วก็ ไม่เร็วเกินไปนะครับในการ รอนะครับเพราะว่าหลังบรรจุเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าสวัสดิการเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ การ รักษาพยาบาลนะครับการจ่ายค่าพิเศษพวกนี้นะทำไมเราถึงต้องแบบบรรจุ นะครับทำไมเราต้องแบบ รอข้าราชการแบบนี้นะครับเพราะว่าสวัสดิการมันเยอะมากนะครับแล้วก็มีการทำอวชพวกนี้นะครับเกี่ยวกับ ตำแหน่งเพิ่มพูน ตำแหน่งวิชาชีพนะครับจะเป็น ซี หก ซี เจ็ด ซี แปด พวกนี้นะครับที่ว่าเราสามารถทำได้นะครับแล้วก็ ฐานเงินเดือนมันจะเพิ่มด้วยนะครับมันจะ อัพทุกหกเดือนนะครับในการปรับเงินเดือนนะครับซึ่งจะแตกต่างกับพนักงานราชการพนักงานกระทรวงแล้วก็ลูกจ้างรายเดือนนะครับจะอัพปีละครั้งแต่ข้าราชการจะ อัพปีละสอง สองครั้งนะครับซึ่งก็คือหมายถึงหกเดือนครั้งหกเดือนครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นสวัสดิการที่แบบดีอีก อีกอีกทางหนึ่งนะครับในการ ที่แบบใครรอที่จะบรรจุข้าราชการนะครับก็แล้วแต่ว่า เป้าหมายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแบบบางคนก็อยากทำงานเอกชนนะครับแบบไม่รอ ข้าราชการไม่ชอบแบบระบบ รัฐบาลอะไรแบบนี้ก็ แล้วแต่ความความชื่นชอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มา ให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบบรรยากาศในงานเป็นไงบ้างกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองนี้นะครับจะมีการสอบสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวด้วยว่า จะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับในการสัมภาษณ์แล้วก็การตอบคำถามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ว่ารับชมรับฟังกันอยู่นะครับสวัสดีครับ